สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้อยู่ที่ กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้พาทุกท่านมา รู้จักร้านหัวปลาต้มยำนะครับหรือว่าต้มยำหัวปลานะครับ หรือว่าข้าวต้มปลานะครับร้านนี้อร่อยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูเมนูนะครับ เมนูแนะนำวันนี้สตอผัดกุ้งแล้วก็ยำไข่ปลาอินทรีกุ้งซุปแป้งทอดนะครับผัดเห็ด5อย่างแล้วก็ยำปลาสลิดนะครับเขาจะใช้ ปลานี่ครับปลาที่ใช้ทำข้าวต้มนะครับหรือว่าต้มยำแล้วก็กุ้งแล้วก็หมึกสดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่ ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เดือนหนึ่งจะหยุด2 ครั้งค่ะพี่
อ๋อแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมง
วันที่ 1 กับวันที่ 16
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เที่ยงถึง 4 ทุ่มอะค่ะ
เที่ยงถึง4 ทุ่มนะครับเมนูเด็ดของร้านนี่คืออะไรครับเมนูเด็ดเลย
ต้มยำอยู่แล้วค่ะพี่
ต้มยำก็คือตามชื่อเลยนะ
ใช่ค่ะ
ร้านต้มยำรสเด็ดใช้
ต้มยำข้าวต้มปลาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับใช้ปลาอะไรครับในการทำต้มยำ
เป็นเนื้อปลากระพงแสมค่ะ
นี่นะครับนี่นะครับเนื้อปลากระพงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เปิดตั้งแต่10 โมงถึง4 ทุ่มเลยนะครับ
เที่ยงค่ะ
อ๋อเที่ยงถึงเที่ยงคืนอ๋อครับครับ
หัวปลานี่เป็นหัวเก๋าแท้เลย
หัวเก๋าแท้เลยนะผมสั่งวันนี้ก็เอาหัวแล้วกันนะถ้างั้นนะ
ได้ค่ะ
ผมสั่งไปแล้วเอาหัวปลาเก๋าไปลองชิมดู
อ่า อ่า
นี่แหละครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมนะครับถ้าอยากจะมาลองชิมต้มยำหัวปลานะครับ
ผัดชาก็ผัดชาก็เด็ดนะคะ
โอ้ปลา ผัดชาก็เด็ดอีกนะครับโอ้นี่เมนูแนะนำเลยนะครับตรงนี้ โอ้คุณผู้ชมมาถึงกรุงเทพใหม่ๆต้องลองเลยครับคุณผู้ชมบรรยากาศ ภายในร้านนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอยู่ที่เคหะร่มเกล้าซอยเท่าไหร่นะครับเนี่ยเคหะร่ม
อยู่ในหมู่บ้านเดลินซิตี้อะค่ะ
อ๋ออยู่ในหมู่บ้านนรินซิตี้เลยนะครับอ๋อเคหะร่มเกล้าลาดกระบังเราเนาะ
ข้างบิ๊กซีเคหะร่มเกล้า ค่ะ
วันนี้ผมมารีวิวนะครับคุณผู้ชมแต่สั่งไปทานที่บ้านนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับคุณผู้ชมว่าจะอร่อยแค่ไหนครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับบรรยากาศด้านนอก
อะไรแล้วบอกต่อด้วยนะคะ
ครับโอเคได้เลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับการรีวิวนะครับ นี่พี่วินมอเตอร์ไซค์ก็มารอด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่รีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ